เรา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือรายการรอบภูมิภาคนะคะวันนี้ดิฉันพาท่านผู้ชมมาที่บ้านหนองสุขเจริญอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นค่ะเราจะพาท่านผู้ชมมาดูชีวิตของพี่น้องเกษตรกรที่นี่นะคะที่มีการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในการดำเนินชีวิตและรวมไปถึงการประกอบอาชีพที่เรียกได้ว่าตอนนี้อยู่กันอย่างพอเพียงแล้วก็มีความสุขเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะซึ่งก็คือคุณพ่อสาครว่าเขามีการดำเนินชีวิตกันอย่างไรกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงตามมาเลยค่ะ คุณพ่อสาครสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะอย่างวันนี้คุณพ่อมีโปรแกรมทำอะไรบ้างเนี่ยเห็นว่าแต่ละวันแต่ละวันนี่มีไม่ว่างเลยนะคะในสวนคุณพ่อปลูกอะไรบ้างคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ มีอันบักนาวครับมีกล้วยครับ
มีมะนาว มีกล้วย
มีชะอมครับ
มีชะอม
มีผักหวานครับ
โอ้ปลูกเยอะจังเลยเนื้อที่คุณพ่อเท่าไหร่นี่
ครับ หาอะไรครับ
มีห้าไร่
ครับ
มีห้าไร่แล้วคุณพ่อเลี้ยงอะไรด้วยไหม
เลี้ยงกระบือครับ
เลี้ยงกระบือเนาะ
ครับ
<laughs> กี่ตัวคะ
เลี้ยงกระบือสองตัว
มีสองตัวอืมวันนี้เราอยากจะมาดูวิธีการทำงานของคุณพ่อนะคะในฐานะเกษตรกรที่แบบใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเมื่อก่อนนี้เป็นสวนแบบนี้ไหมคุณพ่อหรือว่าเราทำนา
ครับ ไม่ใช่ครับ แต่ก่อนเป็นทำไร่ทำนาเฉยๆ
จ้า
ไม่มีอะไรจะต่อสู้อีกแล้วก็
อืม
ก็ว่า ลอง เลยมาคิดว่า จะทำยังไงเนาะที่ได้ จะที่จะก้าวหน้าต่อไปในภาคภาคหน้าผมเลยคิดว่า
อ๋อ
ก็เอาทฤษฎีใหม่ จากนายหลวงผมดูแล้วก็ว่าว่ามันทรงเข้าท่าของถึงมันดี
อืม น่าจะเหมาะกับเราแล้วล่ะใช่ไหมคะอืมก็คือเมื่อก่อนคุณพ่อทำนานะคะท่านผู้ชมพอทำนาเสร็จปุ๊บเนี่ยรายได้อาจจะไม่เพียงพอเราต้องรอฟ้าฝนอีกใช่ไหมคะ
ครับ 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 ครับพอไปโดนครับ
ก็เลยได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ทุกวันนี้เรียกได้ว่าคุณพ่อเดินเข้าสวนไปปุ๊บ
ครับ
เงินทั้งนั้น
ครับ
ตอนนี้พืชตัวไหนที่เรียกได้ว่าสร้างรายได้ให้กับคุณพ่อมากที่สุด
นี่กล้วยครับชะอมครับ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเก็บกล้วยได้สองครั้งแล้วไม่ใช่ขายแต่ผลกล้วยนะคะท่านผู้ชมใบตองก็ขายต้นน่ะหนอมันน่ะ
ครับ ครับ นอมันจะขายได้ครับนอละขายสิบบาท
โอ้ ปลาล่ะคุณพ่อเลี้ยงปลาอะไร
ปลานิลครับ ปลานิลเป็นหมื่นหมื่นตัวเลยนะ
ในบ่อเนี่ยเหรอหมื่นตัวจริงๆเหรอ
ครับ ครับผมจะพาไปดูก็ได้
นะงั้นเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าไปเลยค่ะท่านผู้ชมคะ
ไปนะไปไป
หมื่นตัวจริงๆนะพ่อเดี๋ยวหนูไปให้อาหารปลาด้วยนะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาถึงบ่อปลาที่พ่อสาครบอกว่ามีปลานิลอยู่ประมาณหมื่นหมื่นตัวแล้วพร้อมกับอาหารเป็นหัวอาหารนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ ครับ
แล้วพ่อเห็นมีลำด้วยอ่ะ
ก็
ปกติมันกินอะไรอ่ะ
กินทั้งลำทั้งอาหารครับ
เหรอ
ครับ
อันไหนอร่อยกว่ากันมันบอกพ่อป่ะ
สงสัยอาหาร <laughs> สงสัยอาหาร
<laughs> คุณพ่อเลี้ยงมานานหรือยังอ่ะ
ปีกว่าครับ
ปีกว่า
ครับ
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ประมาณสี่ตัวโลครับ
สี่ตัวหนึ่งกิโลก็เยอะเยอะอยู่นะ
โล ครับ ครับ
ได้ได้หลายตัวอยู่พ่อเก็บบ้างหรือยังอ่ะมีการ
ครับ
จับไปขายบ้างหรือยังคะ
เดี๋ยวผมไว้จะทำพันธุ์ก่อนครับไว้จะทำพันธุ์
อ๋อ เป็นหมื่นตัวนี่นะเอาทำพันหมดเลยเหรอ
ครับ เพื่อพี่น้องอยากได้ก็จะ กระจายให้เขา
เหรออ๋อมีคนมาขอพันปลากับพ่อสาครอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับเขาบอกว่าถ้าโตจะเอามาเอาพันธุ์ด้วยครับ
เหรอแสดงว่าละแวกนี้เราก็อยู่แบบพี่น้องสิ
ครับ ครับ ครับ
แล้วคุณพ่อ เรียกว่าอะไรนะจุนเจือกันยังไงบ้าง
ครับจุนเจียวว่ามีอะไรก็แบ่งกันกินครับ
เหรอดีจังเลยเนาะเราอยู่กันแบบพอเพียง
ครับ ครับเศรษฐกิจ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เห็นว่ามีคนก็มาขอหน่อกล้วยด้วย
อะไร ครับมาทุกวันทุกวัน
มา
มาจาก
มาทุกวันเลยเหรอ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้เรามาให้อาหารปลาก่อนเนาะแล้วเราจะได้ดูขนาดของปลาด้วยนะคะท่านผู้ชมว่าตัวโตหรือยัง
ครับครับ ครับ ครับ
โตพอที่จะมาช่วยคุณพ่อสาครเก็บเออเขาเรียกจับสิเนาะจับ
ครับ ครับ
<laughs> เนาะแล้วค่อยไปหาเก็บอย่างอื่นอีกทีหนึ่งด้วย
ครับ
งั้นเดี๋ยวให้เลยนะคุณพ่อเนาะ
ครับครับครับเลยครับ
เอาเอาหัวอาหารก่อนเนาะพ่อ จากเมื่อกี้นี้ที่เราไปดูบ่อปลามานะคะไปให้อาหารปลามาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราเข้ามาชมสวนของพ่อสาครค่ะบริเวณตรงนี้จะเป็นจุดที่พ่อสาครปลูกผักชะอมภาษาอีสานเขาเรียกว่าผักขานะคะท่านผู้ชมคะคุณพ่อปลูกไว้ประมาณพื้นที่เราจะเยอะไหมเนี่ย
ประมาณหนึ่งไร่ครับ
หนึ่งไร่เลย
ครับ
ทำไมตัดสินใจปลูกชะอมเยอะมากขนาดนี้อะคะ
เพราะ ผมปลูกเพราะว่าปลูกปลูกผักหวานด้วยเป็นพี่เลี้ยงเขาเพื่อได้ขาย
อ๋อ อ๋อท่านผู้ชมสังเกตนะคะ
ประจำวันครับ
ใต้ใต้ต้นของต้นชะอมเนี่ยนะคะบางต้นเนี่ยจะมี ผักหวาน
ต้นผักหวานครับผักหวาน
ใช่นะคะมีอย่างคุณพ่อหันหันมาด้านนี้ต้นนี้มีไหมอ่ะ
ตรงนู้นกำลังจะเกิด
ต้นต้นนี้ อ๋อ
กำลังจะแตกครับ
เราเอาผักหวานมาไว้ใต้ต้นชะอมเพราะว่าผักหวานนี่จะเป็นเป็นไม้ที่ไม่ชอบแดดเหรอพ่อ
ครับ
อืม
ถือแดดไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าอย่างนั้น
ก็จะไม่ได้ผลเนาะ
ถือแดดไม่ไม่ได้ผล
อันนี้คุณพ่อเพิ่งจะเริ่มปลูกผักหวานด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
เพิ่งจะ
หนูสังเกตดูนะคะต้นชะอมที่เห็นอยู่เนี่ย ยอดเนี่ยจะถูกตัดไปเยอะแล้ว
ครับ
เขามาซื้อถึงสวนเลยเหรอคะ
ครับเขามาซื้อครับ
อ๋อ
มารับจากสวนครับ
คุณพ่อขายยังไง
กำละห้าบาท
คุณพ่อขายกำละห้าบาทแล้วเข้ามารับซื้อถึงที่สวนเนาะ
ครับ
ถ้าจะว่าไปแล้วเก็บขายแต่ละทีเนี่ยเราได้เราได้เยอะไหมคะ
ประมาณวันละร้อยวันละสองร้อยกว่าบาทครับ
อันนี้แค่ต้นชะอมเฉยๆนะคะก็ได้วันละร้อยถึงสองร้อยบาทแล้วขึ้นอยู่กับว่าเราเก็บได้มากได้น้อยใช่ไหมคุณพ่อ
ครับ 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 ครับ
ดูแลยากไหมคะต้นชะอม
ไม่ยากครับไม่ยากโตเร็วครับนี่ให้ปุ๋ยให้น้ำมันก็ พออยู่พอกินได้ครับ
อ๋อรดน้ำ วันละกี่ครั้งอะคะ
ปกติก็สองสามวันลดครับ
อืมคุณพ่อใช้ระบบต่อท่อเอา
ครับ ครับ
อ่ะแล้วเห็นต้นชะอมแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูว่าต้นบริเวณรอบๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมีผักหวานอยู่ใต้ต้นชะอมตอนนี้ก็กำลังรอให้ต้นผักหวานโต
ครับ ครับ
ถ้าผักหวานโตนี่ขายได้ราคาดีไหมพ่อ
ห้วย โลละสามร้อยหมดล่ะ
<laughs> ชะอมชะอมกำละห้าบาทนะคะท่านผู้ชมแต่ถ้าผักหวานเนี่ยกิโลละสามร้อยบาท
ก็ซื้อ ครับ
รอรับตังค์อย่างเดียวเลย
ครับ ถ้ามันตูนะ
ถ้ามันโต <laughs> ต้องใช้เวลานานไหมล่ะคุณพ่อ
ประมาณเรา เอาเวลาเขาบอกว่าสองสามปีนี่แหละเอาใจเย็นๆครับ
เหรอคะ แล้วพ่อปลูกมาได้กี่ปีแล้ว
เพิ่งจะปีเดียวครับ
เพิ่งจะปีเดียวรออีกสองปี
ครับ
รออีกสองปี
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูบริเวณอื่นดีไหมคะเห็นว่าคุณพ่อปลูกกล้วยด้วยค่ะท่านผู้ชมคะ
ครับ ครับปลูกกล้วยปลูกหน่อไม้ด้วย
หน่อไม้ด้วยเหรองั้นไปชมกันเลยค่ะ
ครับ ครับ
พ่อสับหน่อไม้ไปไหนนี่ไปขายป่ะจ๊ะ
เอาไปขายครับ
เหรอ
ครับ
ขายดีไหมพ่อถ้าหน่อไม้
ขายดีครับ ขายดี โลละ สี่สิบบาท
โลละสี่สิบบาทเลยเหรอไอ้อย่างนี้ที่เรากำลังจะขุดเนี่ยมันประมาณกี่โลพ่อ
ครับ สองสองหน่อโล
อ๋อ
ครับ
อันนี้มันเป็นผักเอ่อหน่อไม้หวาน
ครับ ครับ
อย่างนี้ไปแกงได้แล้วใช่ไหม
ครับ มันหน่อใหญ่ยังจับยาก
จากหน่อไม้นะคะที่ได้สับไปเรียบร้อยแล้วเราก็มาถึงสวนกล้วยค่ะ คุณพ่อนี่ปลูกเป็นกล้วยน้ำว้า
ครับ
เนาะถ้าถามความรู้สึกตอนนี้คุณพ่อจากที่เราเป็นชาวนาทำนาอย่างเดียวกลับหันมาเป็นเกษตรกรปลูกทุกอย่างที่กินได้แบบนี้
ครับ
คุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
ผมกับภูมิใจในตัวของผมเองกะภูมิใจดีใจหลายจะว่านันทา
น้ำตาจะไหล
ดีใจหลายดีใจสุดๆมีเงินมีทองก็ว่าดีใจซ้ำนี่ครับ
อืม ค่ะเหมือนกับเรามีมีแผ่นดินก็เหมือนมีทอง
ครับดีใจหลายครับ ครับครับ
นะคะ เพียงแต่ว่า
ดีใจที่ทำเกษตรพอเพียงพ่อจะอยู่ได้กินครอบครัวเฮา
ค่ะ
พ่อพ่ออยู่พ่อกินแบบ เกษตรอันอินทรีย์เกษตรที่ยังแบบพระเจ้าอยู่หัวดำรัสสั่งเฮาบอกว่า ถ้าอยู่อยู่พอเพียงเฮา
ค่ะ
อยู่พอเพียงเฮาอยู่ สุขสำบายใจแต่สำบายใจอยู่เกษตรพอเพียงเราก็สำบายใจ
อืม
อีหยังก็สำบายใจมาทุกอย่าง
ค่ะ
ถ้าเฮาสำบายใจถ้าเฮายึดตามกับ กับเฮาที่ว่ายึดคำพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นว่าเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่ได้ก็ว่า ซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรม
อืม
บ่คดบ่โกง ทุกอย่างเฮาอยู่ได้อายุมั่นขวัญยืนอีกซ้ำ
อืม
ครับเฮาอยู่ตลอดรอดฟังไปเลย
ค่ะ เราอยู่ได้อย่างพอเพียงไม่มีหนี้สิน
อาชีพครับ ครับ
อืม
เฮาก็สิอยู่แบบพอเพียงอีหยังเฮาก็สบายใจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เฮาก็ ส่งเสริมคือเก่า
ค่ะ อืม
นั่นล่ะเฮาบ่ทำความเดือดร้อนอีหยัง
จ้ะ แล้วคุณพ่อตั้งตั้งใจไว้ว่ายังไงความเป็นเกษตรกร
ครับ
เรียกได้ว่าปลูกทุกอย่างแบบนี้ เราจะสนับสนุนให้คนอื่นหันมาทำเกษตรพอเพียงเหมือนเราไหม
พอพอกับไปบอกเพิ่นเพิ่นก็สิเฮ็ดเพิ่นมาเบิ่งหลายคนแล้วครับเพิ่นก็อยากเฮ็ดคือกัน เพิ่นก็
อืม
แต่ว่าให้พวกพ่อ อันเดินก่อน ข่อยจักสิเดินตามหลังว่าจังซี่
อ๋อ ก็คือเพื่อนบ้านนะคะ
เขาว่า
ดูจากพ่อสาครทำตรงไหนประสบความสำเร็จก็จะขอพันธุ์ไปแล้วก็ไปปลูกนะคะ
ครับ เออเนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวสักหน่อยนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสไปดูสวนละแวกใกล้เคียงแบบภาพรวมๆมานะคะว่า
ครับ ครับ
ในส่วนความคิดเห็นของพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ตรงนี้กับการทำเศรษฐกิจพอเพียงจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ
ระหว่างที่เดินผ่านในสวนของพ่อสาครนะคะ ตาก็มาสะดุดที่ต้นดอกดาวเรืองนะคะ ก็เลยแปลกใจว่าอาคุณพ่อปลูกดอกไม้ด้วยเหรอ
ครับผมปลูกดอกไม้ครับปลูกไว้แต่ขายให้เพื่อนครับ
ขายอีกแล้ว
ครับ
มีในสวนอันไหนไม่ขายบ้างเนี่ย
<laughs>
ขายได้หมดเลยอ่ะเนี่ยคือคือประโยชน์ของการการทำการเกษตรแบบเกษตรพอเพียงเนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่เริ่มต้นรายการมานะคะทุกสิ่งทุกอย่างขายได้หมดเลยตรงเนี้ยขายอย่างเดียวแต่ว่าเรามีร้อยมาลัยเองไหมพ่อ
ครับ ร้อยอยู่ครับแม่บ้านผมร้อยครับ
เหรออ๋อนึกว่าคุณพ่อร้อยเอง
ครับ ว่าผมไปผูกผูกใส่โบให้
ตอนนี้ดิฉันนั่งอยู่กับภรรยาพ่อสาครเรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่มณีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ค่ะปกติแล้วเนี่ยเราร้อยเป็นประจำเลยหรือเปล่าคะ
ก็ร้อยทุกวันพระค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเอาไปขายยังไงคะคุณแม่
ขายก็ที่บ้านเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านไม่ได้ไปขายข้างนอก ขายเพื่อนบ้านข้างบ้านอ่า
อืม
ก็ร้อยใส่ บ้านตัวเอง
ร้อยขึ้นหิ้งพระเอง
กาขึ้นหิ้งพระเอง แล้วก็ไปวัด
ค่ะ เอาไปวัดด้วย
กลับไปวัดด้วยทำบุญ
อืมก็แสดงว่าจะมีหลายแบบแบบทั้งเป็นเป็นแบบห้อยแล้วก็เป็นแบบมาลัยกลมอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณแม่
กับ กา กา ค่ะมีค่ะ
อืม แล้วความรู้ด้านของการร้อยมาลัยเนี่ยแม่ไปเรียนมาจากไหนอ่ะ
ไม่ไม่ได้เรียน
อ้าวจริงเหรอ
ก็ ก็ซื้อซื้อมาดูแล้วก็ทำขึ้นมาเอง
อ๋อ
ไม่ได้ไปเรียน
ใช้วิธีการไปซื้อมาลัยสำเร็จเนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมนะคะแล้วก็มาแกะดูว่าเขาร้อยยังไง
ค่ะ เรียนเอง
โอ้งั้นหนูก็ขออนุญาตเรียนกับแม่มณีแล้วกันนะคะวิธีการร้อยมาลัยเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างอุปกรณ์อ่าเริ่มจากอุปกรณ์เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอุปกรณ์
นี่ค่ะมี
ก็มีดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรือง
ค่ะ
ดอกบานไม่รู้โรยนะคะแล้วก็มีดอกพุธนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยมาจากสวนหมดเลย
ค่ะ ค่ะ มาจากสวนค่ะ
<laughs> อย่างที่เราได้เห็นในภาพไปแล้วนะคะปลูกทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็ส่วนควบมันก็จะมีริบบิ้นนะคะแล้วก็ดอกดอกรักดอกรักที่เป็นเป็นพลาสติกเพราะว่าปัจจุบันหาที่เป็นของแท้ค่อนข้างจะยากแล้วนะคะ
ค่ะ ดอกรักกา ก็ กา ก็ซื้อเสริมเล็กน้อยกา
เสริมนิดหน่อยก็ต้นทุนไม่เยอะแต่เวลาเราร้อยมาแล้วเนี่ยมาลัย
ค่ะ นี่ก็ซื้อมาแล้วก็มาทำเอง
ริบบิ้นเนี่ยเหรอคะ
ค่ะเรามาทำเองค่ะ
ทำเองหมดเลย แน่เดี๋ยวขอเนี่ยเอาความรู้เรื่องของร้อยมาลัยก่อนละกันนะคุณแม่เริ่มต้นยังไงอ่ะต้องมีเข็มกันเนาะเข็มยาวๆนะคะ
ก็ทำเอง ค่ะเริ่มต้นก็มีเข็ม ก็ใส่ดอกดาวเรืองเข้าไป
ดอกดาวเรืองนี่ก็ต้องต้องอ่าตัดให้ตรงขั้วนี่
ดอกดาวเรืองตัด ตัดให้ตรงครัว
นะคะ
ก็หาดอก พอดีพอดีกัน จับคู่
อืม นะคะ
จับคู่
แม่แล้วแถวนี้เขาเขาร้อยมาลัยกันเป็นเป็นปกติเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็ ไม่ค่อยมี
เหรอ
ค่ะ
เออเวลานั่งร้อยมาลัยนี่ก็จะทำให้เราได้สมาธิด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ย คุณแม่เองก่อนที่ยังไม่ได้มาปลูกดอกไม้เนี่ย เราเราทำอะไรช่วยพ่อสาครบ้างอะคะ
ก็ทำสวนก็
ทำสวน
ก็เข้าสวนดูแล ช่วย
อ
งานเบาๆก็เก็บไดหญ้า
ืม ค่ะ
ช่วย ตัดตัดชะอม
อืม ค่ะ
ก็ทำ
ชะอมนี่ก็มีคนมารับซื้อถึงที่เลย แล้วกลุ่มแม่บ้านที่นี่มีมีการทำอะไรกันบ้างอะคะ
ก็ แม่บ้านแม่แม่ร้อยมาลัยแล้วตอนเย็นก็ไปซ้อม ซ้อมรำวงย้อนยุค
อ้าวเหรอไปออกงานที่ไหนอะคะ
ย้อนยุค ก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกันก็เวลามีงานวัดงานโรงเรียน
ค่ะ
ก็จะไปช่วย จะไปช่วยรำต้อนรับ แล้วตอนกลางคืนก็ จะ รำวง
อ๋อ
<laughs> ก็รำวงก็เป็นการทำบุญ
แสดงว่ากลุ่มกลุ่มกลุ่มก็ต้องมีมีหลายคนใช่ไหมแบบนี้
ก็มีสิบสิบห้าคน
เป็นสาวน้อย
สาว
<laughs>
สาวเหลือน้อย
พอหลังจากเรามีการรวมกลุ่มกันแบบนี้นะคะร้อยมาลัยไปทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงแบบเนี้ย
ค่ะ
คุณแม่มองดูว่าจากที่เดิมเราทำนาอย่างเดียว แล้วก็เป็นแม่บ้านอย่างเดียวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
กับทุกวันนี้เราทำเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
แล้วก็มีการร่วมกิจกรรมสร้างความสามัคคีในชุมชนเอง
ค่ะ
คุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ มีความสุข
อืม
มีความสุขเวลา มีมีงานวัดก็จะทำมาลัยไปทำบุญไปถวายพระ
ไปถวาย อ๋อ
วันพระก็ทำไป
ค่ะ
ค่ะ วันวันอังคารก็ก็จะทำไป ไปที่วัด
อืม ทำไมต้องเป็นวันอังคาร
วันอังคารวัด
อ๋อ จะมีงาน
ป่าบ้านค้อจะจะมีงาน
อ่า
พิธีเสริมดวง
อืม
เสริมดวงให้ให้คน
เสริมดวงสืบชะตาอะไรแบบนี้เหรอคะ
ค่ะค่ะอ่า
อ๋อ เพื่อความเป็นสิริมงคลว่างั้นเถอะ
ก็ ค่ะ ค่ะ ก็จะมีทุกวันอังคารแม่ก็จะร้อยมาลัยไป
อ๋อ
เป็นคู่
ค่ะ
วงกลมไปถวายหลวงปู่
อืม
ค่ะก็เป็นการทำบุญก็มีความสุข
มีความสุขดีแล้วเพื่อนบ้านตอนนี้ล่ะคะ
<laughs>
เพื่อนบ้านเองเห็นว่าวันนี้ก็มา
เพื่อนบ้าน
มารวมกลุ่มมาทำกิจกรรมกับทางคุณแม่มณีด้วย
ค่ะ ก็ก็มา
อืม
มาดูมาช่วยช่วยงานนี่ก็มาช่วยทำกับข้าว <laughs> ข้างบ้าน
<laughs> กลิ่นแหมถ้าโทรทัศน์มีกลิ่นได้นะท่านผู้ชมจะได้กลิ่นทั้งไข่เจียวใส่ใส่ใส่ชะอมนะคะไข่เจียวใส่ดอกสลิด
ข้างบ้าน ชะอม ดอกสลิด ดอกสลิด
ดอกสลิดด้วยแล้วก็ชะอมด้วยนะคะหน่อไม้ที่เราไปสับเมื่อสักครู่นี้ในสวนตอนนี้ก็กำลังแกงหน่อไม้อยู่แหมเรียกได้ว่าอยู่แบบพอเพียงแล้วก็อิ่มหมีพีมันเลยว่างั้นเถอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ มีความสุข
ไม่ใช่มีความสุขอยู่แบบมีความสุขเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนบ้านที่อยู่ละแวกของคุณพ่อสาครกับคุณแม่มณีนะคะว่าการหันมาใช้ชีวิตแบบพอเพียงแล้วสวนของแต่ละท่านเนี่ยทำอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยค่ะช่วงนี้ขอบคุณแม่มณีนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะถัดจากสวนของคุณพ่อสาครนะคะ ตอนนี้ดิฉันมานั่งอยู่กับสวนของคุณแม่สมจิตสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บรรยากาศร่มรื่นดีมาก
จ้า
<laughs> สวนของแม่นี่ปลูกอะไรบ้างอะคะ
ปลูกตะไคร้ปลูกข่าถั่วฝักยาว น้อยนา
อืม
ดอกดาวเรือง
อ๋อมีดอกดาวเรืองด้วยอ่าเดี๋ยวเริ่มต้นที่
จ้า
พืชอันไหนที่ทำรายได้ให้แม่เยอะมากในสวนเนี่ยจ้ะ
เท่ากันจ้ะ
จริงเหรอฮะ
จ้ะ
อ่ะอย่างถั่วฝักยาวล่ะคะ
ถั่วฝักยาวก็ได้ขายจ้ะ
อืม
เก็บขายทุกวัน
ทุกวันเลย
จ้ะถ้ามันออกออกผลนะจ้ะเก็บ
อืม
ขายทุกวัน
ค่ะ
ตอนเย็นตอนเช้าก็เก็บขายได้ วันละร้อยสองร้อย
นี่แค่ถั่วฝักยาวนะ
ก็ฝักยาว
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
ขาก็ขุดวันละร้อยสองร้อยก็ได้จ้ะขาขุดหนอมันขาย
โอ้โห อืม
จ้ะตะไคร้ก็ก็มัดขายมัดละสิบบาท
อ๋อ
ขาย
ตะไคร้นี่น่าจะขายดีนะแม่นะ เยอะมากเลย
จ้า จ้าเขา ที่บ้านค้อเขากำลังสร้างโรงพริกแกง โรงพริกแกงเขาก็บอกว่าให้ปลูกตะไคร้จะมารับโลละสิบบาท
อ๋อ
ขาก็โลละสี่สิบบาทเขาบอกให้ปลูก
อ๋อขายนี่จะแพงกว่าเนาะ
จ้าค่ะแพง
อืม
แต่กำลังเริ่มปลูกจ้ากำลังเริ่มปลูก
กะว่าจะป้อนเข้าโรงงานนี่แหละ
จ้าโรงงานก็จะเอาเข้าขายตลาดทั่วไปก็จะขายมีคนมาซื้อก็ขาย
ค่ะ อืม
จ้า
ที่ของแม่นี่มีเท่าไหร่เนี่ย
ซื้อไป มีอยู่ห้าไร่
ห้าไร่
จ้า
อืม
ขุดขุดสาอีกหนึ่งไร่เหลืออยู่ที่แปลงปลูกนี่มีสี่ไร่
อ๋อ
จ้า
อ๋อจ้ะจ้ะแล้วแม่ดูแลยังไง
ทุกวันเลยจ้ะตอนเช้าตอนเย็นกลางวันก็หยุดที่ทำ
อืม
ค่ะมันแดดมันร้อนก็พักอยู่ที่ศาลาน้อยนี่แหละจ้า
<laughs> ความรู้สึกของการที่เราได้เป็นเกษตรกรได้เป็นชาวสวนนะแม่เนาะ
จ้ะ
อยู่กับธรรมชาติแบบนี้แม่มีความรู้สึกยังไงจ๊ะ
โอ้ยสบายดีจ้ะไม่ยุ่งยากอะไรเลย ทำอยู่โอ้ยลุ่งเลื่อนดีไม่เครียดไม่อะไรเลย
อืม
ออกออกเข้าเข้า ตอนเช้าหลานก็ไปโรงเรียนแต่งตัวให้หลานไปโรงเรียนแล้วก็เข้าสวนเลย
อืม
อยู่สบายเลยจ้ะ
อยู่แบบสบาย
จ้ะ
นะ เราพยายามจะฉายให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมีความสุขกันแบบไหนอย่างไรนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ชาวบ้านเองก็ยังมีการรวมกลุ่มการทำกิจกรรมด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปติดตามกันค่ะ ค่ะและช่วงท้ายของรายการนะคะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับคุณพ่อปริยัตินะคะ ซึ่งท่านเป็นรองนายกอบตบ้านเหล่าและก็คณะสาวน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแหมวันนี้ อบอุ่นมากเลยนะคะ คือหลังจากที่เราได้ดูเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมาแล้ว ที่นี่ยังมีการรวมกลุ่มกันเพื่อทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ด้วยอยากให้ท่านรองนายกได้เล่าให้ฟังนะคะ ว่าเรามีการรวมกลุ่มเพื่อทำประโยชน์แล้วก็สร้างความสามัคคียังไงค่ะ
ครับผม วัตถุประสงค์แรกของ การที่จะเกิดคณะนางรำนี้ขึ้นมาก็เรามีชมรมผู้สูงอายุประจำหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ระดม กลุ่มนางรำนี่แหละที่มีจิตอาสาเอามาเป็นแกนนำในการนำผู้สูงอายุชมรมผู้สูงอายุนี่ออกกำลังกายแต่แรกนะครับวัตถุประสงค์แรก
อ๋อค่ะ
ครับก็เลยได้ได้จิตอาสาที่มาส่วนมากก็จะเป็นอสมมั่งแล้วก็เป็นอพสมั่งคืออพสในตัวย่อของ อาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุนะฮะ
ค่ะ
ก็เลย เอามาก็เลยเอามามาฝึกโดยมี แม่นุเกณฑ์ที่ทำงานอยู่ที่เป็นแม่บ้านของมข เป็นคนจำท่ามาแล้วก็มาฝึกฝึกพี่ๆฝึกน้องต่างคนก็ต่างเป็นครู
อ๋อ
ของตัวเอง
ช่วยกัน
ช่วยกัน
ค่ะ
ก็เลย พอมาฝึกขึ้นแต่แรก ที่ได้ ที่มันจะเป็นกลุ่มเป็นกลายเป็นคณะนางรำลำวงย้อนยุคที่ยิงไม่ใช่หรอกเป็นลำวงชาวบ้าน ก็มีเขามาเปิดตลาดนัดอยู่ในตำบลเนี่ย
ค่ะ
เขาก็เลย มามาติดต่อว่าให้ไปช่วยแสดงหน่อยได้ไหมเพื่อจะระดม พ่อค้าแม่ค้าเป็นการโปรโมทตลาดนัดนะ
ค่ะ
จากนั้นมาทีนี้ก็เลยรวมกลุ่มกันขึ้นก็เลยเพิ่มจำนวนมาเรื่อยก็จาก สี่ห้า คนของที่เป็นจิตอาสาในกลุ่มผู้สูงอายุ
ค่ะ อืม
ก็เลยมาเป็นถึงสิบหกคน
อ๋อ
ครับ
อันนี้มาชุดเล็กอยู่นะเนี่ย ยังชุดเล็กนะคะถ้าเต็มชุดนี่คือ
ครับผมชื่อเล็ก
สิบหก สาวงามด้วยกันนะคะ
ครับผมครับ
ชื่อคณะของเราชื่ออะไรหนูอยากฟังดังๆมากเลย
สาวเหลือน้อยร้อยผัวมาซ่าคือชื่อคณะ
นี่ชื่อคณะนะคะ
ครับผม
แหมสุดยอดมากเลยนะคะวันนี้รายการรอบภูมิภาคต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ท่านรองนายกแล้วก็คุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับผม
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมการแสดงของแม่กันเลย วันนี้ดิฉันประพินพิษพัวโสภิตและคณะลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้องไม่ถึงกับเก่า ราคาเจ้าก็เทียบเท่ามือสองขอใจเอาไปเป็นคู่ถึงคนเขาดูว่าโชมตรูเป็นรองพี่ไม่ถือว่าเจ้าคือคนชั่วจะรักทุนหัวเท่ากับตัวเจ้าของติดใจไม่สาวผิวผ่องถ้าได้กับน้องจะใส่กระป๋องล้างข้าว